การพับกรวยบายศรี เลือกใบตองช่วงยาว สี่ถึงห้า ชิ้น วางทับกัน จัดวางให้ใบตองด้านอ่อนอยู่ด้านบน ใบตองชั้นด้านในให้เหลื่อมจากชั้นด้านนอกเล็กน้อย เริ่มด้วยการพับมุมด้านบนขวาลงเศษหนึ่งส่วนสี่ของความยาวใบตองให้เฉียงลงเล็กน้อย พับทบใบตองเข้าไปอีก สองสาม ทบ มือซ้ายจับยอดแหลมไม่ให้คลายออก มือขวาพับทบใบตอง พับทบเข้าไปคล้ายกับการพับกลีบนิ้วมือนาง พับไปจนเลยครึ่งแล้วหยุด ยกใบตองทางด้านซ้ายขึ้นทับพับทางขวา มือซ้ายกำยอดแหลม มือขวาล้วงเข้าด้านใน ดึงชายใบตองด้านในหมุนเข้า ในการหมุนยิ่งหมุนเข้ามาก ปากกรวยก็จะยิ่งแคบลง จึงควรจัดปากกรวยให้กว้างตามความต้องการใช้งาน เมื่อจัดเข้าที่แล้ว เย็บติดริมใบตองด้วยด้ายเป็นรูปดอกจัน สามารถพับเก็บชายหรือริมใบตองเข้าด้านในได้ ถ้ากรวยไม่ใหญ่และมีความหนาไม่มาก ดังตัวอย่างในเอกสารชุดการเรียน
เยอะมาเยอะขวัญเออ
เมื่อเย็บเสร็จ ใช้กรรไกรเจียนปากกรวยเป็นวงกลมรอบปากกรวย จนปากกรวยเสมอกัน จะได้กรวยสำหรับนำไปประกอบเป็นยอดพานบายศรี
เบื้องซ้ายนั่งเป็นแถว ยอพาขวัญไม้จันเพลิดเพลวขวัญมาแล้วมาสู่คิงกลม เกตเจ้าหอมลอยลม หอมเอื้อนชวนชมเก็บเอา